สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำน้ำหมากเม่ากันนะคะ หมากเม่าที่เราเห็นอยู่นี่จะเป็นลูกสียังไม่จัดนะคะ สีแดงๆ สีชมพูบ้าง สีเข้มๆบ้างนะคะ รสชาติเขาก็จะปนกันค่ะ สีซีดเขาก็จะออกรสเปรี้ยวเยอะหน่อยค่ะ เราจะนำมาปั่นแยกกากกันนะคะ พอปั่นเสร็จก็จะเอาไปกรองค่ะ แบบง่ายๆเลยนะคะ ไม่ต้องมีเครื่องสกัดก็ทำได้นะคะ บ้านใครมีเครื่องปั่นที่บ้านก็สามารถทำทานได้นะคะ สรรพคุณดีมีประโยชน์มากเลยค่ะ จากที่เราปั่นแล้วนะคะ เราก็มากรองแยกน้ำแยกเนื้อออกค่ะ จะได้น้ำสีแดงๆเข้มๆอย่างเงี้ยค่ะ รสชาติเขาก็จะเปรี้ยวติดอมฝาดนิดนึงนะ ส่วนกากที่เหลือเราก็เอาไปหมักทำปุ๋ยต่อนะคะ เราจะเอามาผสมเป็นน้ำใส่น้ำแข็งกินเย็นๆชื่นใจกันนะคะ หลังจากที่เราสกัดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาผสมกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำหมักเม่าสกัดนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้ง มีเกลือ เราก็จะผสมตามที่เราต้องการเลยนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไป ความหวานนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ถ้าเราสกัดน้ำไว้เยอะนะคะ แนะนำว่าให้ผสมน้ำผึ้งกับเกลือพร้อมทานไว้เลยนะคะ แล้วก็กรอกใส่ภาชนะหรือขวดตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ เวลาเราจะทานก็เทใส่น้ำแข็งได้นะคะ หรือไม่ก็ผสมแบบไม่หวานมากนะคะ แล้วก็พร้อมทานเลยค่ะ แช่เย็นๆ ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนมากหมากเม่าเนี่ยคะ ที่เขาจะมาแปรรูปกันก็คือทำเป็นไวน์หมากเม่ากันนะคะ แต่อันนี้คือว่าเราสามารถทำเป็นน้ำสกัดสด แล้วก็มาผสมน้ำผึ้งทานสดๆได้เลยค่ะ วิตามินหรือสรรพคุณของเขาก็จะยังอยู่ครบนะคะ ไม่ต้องผ่านความร้อนก็ได้ค่ะ น้ำหมากเม่าถ้าใส่ช่องธรรมดาก็จะได้ประมาณ1อาทิตย์นะคะ แต่ถ้าเรามีเยอะเราก็สามารถแช่ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ การแช่ช่องฟิตจะอยู่ได้นานเลยนะคะ เวลาเราจะทานเราก็ทยอยเอามาละลายแล้วก็มาทานนะคะ เมื่อเราผสมไปแล้ววิธีเช็คก็ง่ายๆเลยค่ะ สัมผัสพื้นฐานง่ายๆค่ะ ชิมเองค่ะ ชอบรสไหนก็เอาตามรสนั้นนะคะ หวานมากเปรี้ยวมากก็ตามรสที่เราชอบนะคะ สัดส่วนก็ไม่นิ่งค่ะ แล้วแต่บุคคลแล้วแต่ใครชอบแบบไหนนะคะ ผสมเสร็จแล้วก็มาเทใส่น้ำแข็งนะคะ แล้วเราก็จะมาลองชิมกันดูนะคะ รสชาติเขาก็จะเป็นเปรี้ยวนำนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งด้วยค่ะ แต่โดยเฉพาะของตัวหมากเม่าแล้วเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะคะ แล้วก็มีติดฝาดนิดนึงค่ะ รสฝาดนี้จะช่วยให้เส้นเลือดเราไม่เปราะนะคะ ดื่มดีมีประโยชน์ค่ะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว แค่ชิมนะคะ นี่เกือบหมดแก้วกันอีกแล้ว ขอฝากเมนูน้ำหมากเม่าน้ำผึ้งไว้อีกเมนูหนึ่งนะคะ เป็นสมุนไพรใกล้ตัวเราสามารถทำทานที่บ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย